สวัสดีครับทุกคนแซมมาแนะนำรถสวยๆเพิ่งเข้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็น โตโยต้า รีโว่ นะครับหน้า Z Edition ตัว สองจุดแปด ตัว E นะครับผม ปี สองพันสิบแปด สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ นะครับ เป็นแบบมีตัว roll bar มาจากโรงงานเลยนะครับตัว sport bar เลขไมล์น้อยครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคันนี้เลยเข้ามาหนึ่งคันนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาในส่วนของราคา แซมขออนุญาตเดี๋ยวแจ้งกับทางคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับผม เข้ามาหนึ่งคันถ้วนนะครับสำหรับคันนี้ตัว Rocco นะครับผม มาไฟหน้าก่อนเลยนะครับตัว Z Edition นะครับ แต่ไฟหน้าตัวนี้เป็นตัว E Plus นะครับ นี่มีไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะ ไฟตัดหมอกด้วยนะครับเดี๋ยวแซมจะสตาร์ทรถเปิดไฟหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่กระจังหน้าก็เอกลักษณ์ของเขานะครับ ตัว ดำเงาเลยนะครับผมมาเดี๋ยวแซมขออนุญาต ขยายกล้องนิดนึงนี่นะครับแบบนี้ นะครับผมนี่ นะครับผมมามาดูด้านข้างกันมีคันนี้คันเดียวนะครับแปดสี่สามแปดกทนะ ดูยางหน่อย ครับ นี่นี่เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ แม็กติดรถมาเลยจากโรงงานเลยนะครับ นี่ ยางขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมดู นี่ อ่า อันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมนี่ มามาดูด้านข้างนี้ครับเครื่อง สองจุดแปด นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำดำเงานะครับมือเปิดสีดำเงานะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเลย ยังสวยงามอยู่เลยยังหอมๆอยู่เลยนะครับสะอาดอยู่เลยนะครับ นี่เกียร์อัตโนมัติแอร์เป็นแบบออโต้ อันนี้เป็นแบบขับสองนะครับเป็นเครื่องขับเคลื่อนสองล้อนะครับมี tweeter นะครับ ถุงลมนิรภัย คู่อ่ะถุงลมนิรภัยคู่นะครับถุงลมคู่หน้านะครับ นี่ครับ รถปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับผม มา นี่ดูด้านท้ายนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานครับรถเพิ่งเข้าเลย ผ้าหลังคาเป็นแสบสีดำนะนี่ นะครับดู ดูภายนงภายใน ยังสะอาดอยู่เลยนะครับเอี่ยมๆอยู่ มาลองดูซูมล้อหน่อย อ่าอันนี้เป็นโคลนนะครับไม่ได้เป็นสนิมนะครับเป็นโคลน เป็นเลอะโคลนเฉยๆนะ นะครับผมนี่ดูยางหน่อย นี่ขอบสิบแปดนิ้วจากโรงงานนะครับนี่ครับตัว Rocco นะครับนี่จะมีตัว sport bar หรือว่า roll bar เนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับผม ตรงนี้นี่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหมทุกคนนี่ ลองดูท้ายหน่อยซิท้ายเดิมไหม นี่ครับลูกค้าโอ้โหท้ายเดิมๆกิ๊บๆเลย เม็ดเม็ดยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่ขยับเม็ดอยู่ครบนี่ สีแต้มจากโรงงานนะนี่ยังอยู่ครบ อันนี้เป็น สี่ อาร์ กลมรูกลมๆคมๆ อ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็น สี่ แอล นะครับผม นี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเห็นไหมครับนี่สวยงาม ในส่วนของแคลิบอยกระบะตรงนี้แซมก็ให้ไปเลยนะครับจากโรงงานแซมให้ไปเลยไม่มีถอดของนะครับไม่มีถอดของ ดูชัสซีหน่อยสิ เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ สวยงามครับคันนี้ มาเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันหน่อยพร้อมแซมแซมสตาร์ทให้ดู มา เป็น push start นะครับผม มาลองดูหน่อย นี่ครับเลขไมล์ มา นี่ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยสิบแปดกิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ ดูจอ จอนะครับ นี่เป็นระบบสัมผัสแล้ว เปลี่ยนภาษาได้ด้วย นี่ภาษาก็มีเก้าภาษานะครับลูกค้าก็ดู นะครับเก้าภาษา นะครับผมนี่แอร์เป็นแบบออโต้ นะ นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยดูนี่เสียงเสริง ปรับเสียงที่พวงมาลัยได้เลย นะนี่นะครับผม สมบูรณ์นะครับคันนี้สวยงามนะ สวยงามเลย มาเดี๋ยวลองไปดูไฟหน้ากัน นะครับ มา ตรงนี้ยังสะอาดอยู่เลยนะครับผมเนี่ย กุญแจสองดอกครบๆนะครับผม มา อันนี้ตรงมือเปิดก็ตรงในส่วนของตัว ปรับกระจกมองข้างนะครับ ต่างๆมา นี่ เนี่ยครับลูกค้าดูนี่ครับไฟหน้าเปิดเปิดแล้วสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับไฟหน้าหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะครับผมเป็น แอล อี ดี นะ มาเดี๋ยวลองดูฝากระโปรงกันหน่อย เดิมๆไหม มา ดูน็อตก่อนน็อตฝาเดิมๆนะ แผ่นเพจสวยงาม ดูในส่วนของนี่คานเดิมๆนะรูคมๆกลมๆไม่ขยับนะ นะครับ สติ๊กเกอร์หม้อน้ำยังอยู่นะครับผม สวยงามครับคันนี้ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผม ขับสองนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ในส่วนราคาเดี๋ยวแซมขออนุญาตแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ ใครหาอยู่นะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับผม รถคันนี้จอดอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับผม ขออนุญาตฝากเบอร์โทรแซมติดต่อกลับหน่อยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับแล้วราคาแซมจะแจ้งกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีครับ